แรงมากแรงมากแม่
ครับ
เต้นเต้นใส่รอยนี่มันจะเป็นป้ายเอ่อป้ายร้านก๋วยเตี๋ยวท่อมลงไปเลย
อืมไปเยอะเหรอ
ตรงนี้ไปเยอะอยู่ค่ะ
นั้นเป็นยังไงช่วยเล่าหน่อย
เอ่อ มีลม มีลมมา แล้วก็หยิบโทรศัพท์มาถ่าย แต่ก็ไม่คิดว่า เอ่อศาลามันจะปลิวไปด้วย
อ๋อครับก็คือถ่ายถ่ายแค่ว่าลมแรงใช่ไหมตอนนั้น
ใช่ค่ะ
ครับพอเราถ่ายไปก็คือซุ้มปลิวไปเลย
ใช่ค่ะ
คือปลิวตอนนั้นมีอะไรเสียหายบ้างครับตอนนั้น
มีรถมอไซค์ของน้องของน้องที่มาหา
ครับอืม
แล้วก็ปลิวไปตรงยามาฮ่าแต่ว่าไม่ไม่โดนรถเขาเสีย
อยู่ไหมพี่ตอนนั้น อยู่ไหมตอนเกิดเหตุอยู่ไหม
อ๋อผมอยู่กับลังแต่ว่า เล่แต่เลยอย่างนี้เสกกันเลยเหรอ
หืม
พวกเราเราพวกมาจนดักกันเลย ถึงเอาแต่วันนี้ก็แค่คลิป นะ แต่ผมยกไอ้เดียวคนเดียว ทำไปเรื่อยทำได้ไม่เบื่อเลย
เออ
มันลองโอเคไอ้เรื่องเลย